สวัสดีเพื่อน <laughs> พวกแกคงลืมฉันไปแล้วสินะ <laughs> รู้หรือเปล่าว่าฉันคือใคร ฉันคือเจสันเดอร์ <laughs> เอาละฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่เกม Speed Drifter นะฮะ หลังจากที่เราหายกันไปนานแสนนานนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ กับในธีมของ เอ่อ ยังไงอะเลยสงกรานต์มาแล้ว <laughs> แต่ก็ยังใส่ชุดสงกรานต์อยู่ โอ้โห มีปืนฉีดน้ำด้วย โคตรเท่ <laughs> โอเคครับผม วันนี้เราไม่ได้มาเล่นรถยนต์นะครับ วันนี้เราจะมาเงี้ยนเงี้ยน <laughs> เราจะมาเล่นมอเตอร์ไซค์กันนะฮะ เราอยากจะรู้ว่า เอาจริงๆผมก็รู้แล้ว <laughs> มันออกมานานแล้ว แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะ เพราะว่าผมหายไปนานเหลือเกินนะครับ นี่ครับ มอเตอร์ไซค์ของผมนะ อันนี้คือไม่ถาวร <laughs> คือผมไม่ได้เติมซื้อถาวรมานะครับ ผมไปเติมเป็นแบบ บัตร Garena นะครับ มันก็เลยไม่ได้นะ <laughs> ด่านแรกมานี่ก็ประทับใจก่อนเลย <laughs> ซิกตี้สิบเอ็ด เป็นด่านที่ drift เยอะมาก แล้วคือแบบบางทีแบบมันก็ยังไงอะเนาะ แล้วก็มีรถไอ้สีม่วงโคตรโหด อื้อหือ โอเคมา ไปครับผม สาม สอง หนึ่ง อือหือ สแนปออกตัวก็ยังแหลก <laughs> โอ้ย ชน โอ้โหปะโถ นี่ครับ นี่ครับ เลี้ยวอย่างนี้ นี่ นี่แถวบ้านเขาเลี้ยวอย่างนี้นะครับ นี่นี่เออฮือนี่ติดไป นะ ด่านนี้ไม่เหมาะกับการยกหน้านะครับ เดี๋ยวจะซวยเอานะครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปหยุดกลางทางมานี่คงจะแย่ เออ เดี๋ยวผมจะลองยกหน้าให้ดูนะฮะ ไปครับ โอ้โห แรงเกินนะครับ เมื่อกี้แซงได้อะ แต่ว่า มัน มันเป็นทางแบบยังไงทางยาวนะครับ ผมก็เลยแบบไม่แนะนำให้ใช้นะครับ หรือนี่ไงยกล้อโชว์หืม ไอ้พวกนี้ถึงกับร้องโปกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไอ้คัน ไอ้คันแรกอะ ไอ้คันหนึ่งอะ ไอ้ที่หนึ่งอะ รีบป่ะพี่ เฮ้ย กลัวไม่ได้ซื้อแกงพะแนงหรือไง เดี๋ยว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 ถือ นี่ไงยกหน้าโชว์ โอ้โห อย่างแรง อีกรอบมึงจะเป็นอะไรไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่ว่าผมคิดว่ามอไซค์เนี่ย advance ดีนะ advance แบบ ใช้ได้เลยทีเดียวเชียวอะ <laughs> หลังจากที่ Android โดนอัปเดตที่ไม่ได้ใช้ Quick Turn ไป ผมก็ฝึกฝนอย่างหนัก นะฮะ จนแบบ ก็ยังไม่ชินนั่นแหละ <laughs> แต่ก็ยังพอเล่นได้ นี่ครับยกหน้าไปครับจังหวะนี้ อือหือโอ้ย โอ้โห เลยว่ะ เลยเถิด เขาเรียกว่าเลยเถิดนะฮะ โอ้ที่หนึ่งแม่งโคตรโหดอะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเพื่อน <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว กลัวแบบพักพวกจะเข้าเส้นชัยทันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย สอง หนึ่ง
Monster kill. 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 Kill.
นี่กูต้องมาเจออะไรวะเนี่ย <laughs> เปิดตาแรกมาก็เล่นกูแล้ว เอาใหม่กันดีกว่า ผมว่าตาเนี่ยผมจะเล่นดีๆแล้ว คือแบบ <laughs> โดนโดมิเนเตอร์ไปที กูนี่คือเขาเผลอ <laughs> โอ้โหนี่นี่มอเตอร์ไซค์ของผมนี่เอ้ยโหมีเพื่อนเยอะเลยว่ะตานี้เฮ้ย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  เฮ้ยนี่มันแก๊งวัดเหลี่ยมนี่ว่ะโอ้โหแล้วไอ้คนนี้มัน ไอ้หนูอะไรเนี่ยไอ้หนูอะไรเนี่ย ไอ้หนูกระจี๊ดอะไรวะ <laughs> จักกรีดเหรอเออแม่งขี่รถยนต์อยู่คันเดียวเนี่ยโอ้โห ไม่เข้าธีมเลยอ่ะเออโอ้โหสแนปไปครับผมจังหวะนี้เอ้ยเอ้ยโอ้โห มันผิดเพื่อนแล้วมันยังจะมาเบียดผมอีกอ่ะทุกคนดูดิทุกคนโอ้โห เฮ้ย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 มันไปนู่นแล้วเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเราต้องตามให้ได้เราเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์นี่แก๊งวัดหนองโจกเหรอ เหมือนว่าเก่งเหรออืมนี่ไง โดนไปดิครับนำไปดินำไปดิเฮ้ย นี่ไง over drift ไป over drift เสร็จปุ๊บก็เลี้ยวแบบธรรมดาธรรมดานะฮะ ก็ drift ไปให้เด็กมันดูนี่แหละสวย อี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ไปเอ้ยมอเตอร์ไซค์จะเป็นเสียงเหมือนฟอร์มูล่าวันเลยโอเคครับผมเข้ารอบแรกไปแล้วนะครับ เฮ้ยดูเหมือนว่าทาง map นี่ จะทิ้งห่างอยู่พอสมควรติดน็อตไปครับผม เลี้ยวยังไงเลี้ยวอย่างนี้นี่เลี้ยวอย่างนี้เขาเรียกว่าวัดหนองโจกนะฮะเออถึงถึงหายไปนานแต่ก็ยังยังมีชีวิตอยู่นะจ๊ะ นะไม่ได้แบบเน่าในไปแล้ว สวยครับผม หลายคนอาจจะงงครับผมหายไปไหนมาพี่ผมคิดถึงพี่อ่ะพี่หายไปไหนมา คือพอดีผมไปเที่ยวหลุมดำมานะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุมดำก็ไม่ช่วยกูแล้วจังหวะนี้ ไม่ค่อยสบายด้วย ปนเปรกัน แบบเอาเป็นว่าแบบเฮ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ยมันมาขวางทางอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้เล่นอย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> นี่มันแก๊ง เหลี่ยมเหลี่ยมสามเพดานนี่หว่าเฮ้ย นี่มันแก๊งเหลี่ยมสามเพดานเนี่ยผมจำได้เนี่ยผมจำมันได้ เฮ้ยนี่มันรถอะไรวะเนี่ย โอ้รถสีม่วงก็มาว่ะเฮ้ยจังหวะนี้ <laughs> เพื่อนเรามายกหน้ากันดีกว่าแต่ว่าทางเนี่ยมันโคตรยาว คือมันไม่เหมาะกับยกหน้ามากๆเลยด้วย เฮ้ยครับผมตอนนี้ไป เฮ้ยเพื่อนสีม่วงอ่ะเฮ้ยสีม่วง เฮ้ยไม่เข้าธีมเพื่อนแล้วอย่าโอ้โหจะมาเบียดผมอีกอ่ะ ไปครับผม ได้อยู่ เฮ้ยเพื่อนรอด้วยรอด้วย เราก็ร่วมรกร่วมสุขกันมาตั้งนาน เฮ้ยเฮ้ยโอ้แท็กซี่มันนำหนึ่งเลยว่ะ แท็กซี่สายโหดนี่ว่ะ สายโหดกระโดดตบนี่ เลี้ยวขวานี่ โอ้โหสวยงาม ไปครับผม เฮ้ย ข้างหน้ายังไง ข้างหน้า โอ้โห ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล โอ้โห นี่ไงห่อกันแต่ผมไม่ห่อครับ ผมไม่ห่อครับ ผมไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะฮะ นี่ครับผม ติดไปครับผม ยกหน้าโชว์เอาไม่ <laughs> มันต้องรีบกดเว้ย มัน มันไม่ทันเว้ย เอาใหม่ เอาใหม่ โหโค้งเนี่ยอย่าหวังเลยผมจะใช้อะถ้าใช้ไปเนี่ยผมเป็นเต่าง่อยแน่นอน อี โห เฮ้ยแท็กซี่แรงเกิน เฮ้ย พี่ครับ จะรีบไปซื้ออะไรอะโหล แกงพะแนงก็ยังมีอยู่นะ เนี่ยโห พี่แกก็โหดจัดว่ะ เอาละครับ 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 จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้ผมจะสวน เฮ้ย ได้ไหม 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 โอ้ตอนนี้ดูเดือดมาก ดูเดือดมาก ดูเดือดมาก ติดไปครับผม เอาแซงได้ครับ แซงได้ นี่ยกหน้าโชว์ โอ้โห แรงเกิน เออยกอีกรอบไปเลยไป เฮ้ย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  เริ่มมีหวัง เริ่มมีหวัง พี่พี่ใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่สองร้อยกว่าๆนะครับผม เฮ้ย เต่าง่อย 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 ชนะ ชนะที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ชนะที่หนึ่งไปนะ เฉียดฉิวไปนิดเดียวแต่ก็ยังทำได้อยู่นะครับ ไม่ค่อยถนัดว่ะ <laughs> ไม่ถนัดว่ะ ในมอเตอร์ไซค์เนี่ย นะ โอ้โห ผมปกติผมไม่เคยเล่นมอเตอร์ไซค์ในด่านนี้เลยเอ้ยเริ่มมันมีเวลแปดเวลสิบห้าวะ เอาละครับผม ตอนนี้ก็ยังพอมีหวังที่จะชนะได้อยู่นะครับ เพราะว่า มีเวลต่ำมานะครับ ชอบ เฮ้ยอย่าชนอย่าชน เออนั่นแหละสวย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าชนดิ โห ติดน็อตไปเลยครับ ไม่ต้องรออะไรแล้ว เฮ้ยข้างหน้านี่ก็รีบเกิน รีบเกิน รีบไปซื้อผ้าอ้อมให้แม่ใช่ไหมเอ้ยแม่ไม่น่าใช้ผ้าอ้อมแล้ว เอ้ย อืออือโอเค มาครับ มันค่อนข้างที่จะเลี้ยวยาก แต่ถามว่าเลี้ยวได้ไหมเลี้ยวได้อยู่ อ้าวเพื่อนทำอะไรอะ เพื่อนบอกว่าไม่ไหวจริงว่ะโค้งนี้สุดยอดเกิน อะไรอย่างนี้โอเคครับผม มาได้สวยครับผม มาได้สวย ไปครับผม สวยนี่แหละ โอ้โห บอกเลยว่าตามผมไม่ได้แล้ว จังหวะนี้ over drift ไปฮะ โอ้โห ชน เกือบเกือบเกือบดีแล้วหลอดในตันยังไม่หาย โอเคครับ ติด ซี ดับเบิลยู ไปนะครับ นี่แล้วก็ advance นิดหน่อยนะฮะ เฮ้ยเกินเกินเกินอะไรของกูเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอเค มา เฮ้ย ที่เหลือไปไหนกันหมดละเพื่อน นี่ นี่ได้ข่าวว่าจะรีบไปซื้อผ้าอ้อมใช่ไหม เอาละครับผม อ่ะลืมไป ลงไปเลย <laughs> เฮ้ยเพื่อนรอด้วย ไม่เพื่อนเอ้ยทำงี้ไม่ได้ทำงี้ไม่ได้เพื่อนไม่ <laughs> โอ้โห <laughs> ไม่เป็นไรครับเราก็สู้ด้วยศักดิ์ศรี โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปค่า turn ของมันดีกว่านะฮะคือรถคันนี้มันเป็นรถที่แบบสมดุลมากอะคือแบบ ทุกอย่างมัน มันค่อนข้างที่จะพอดีกันเลยนะฮะแต่แบบ ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะฮะแต่ว่ามันต้องแบบเซียนจริงๆอ่ะคือสำหรับผมผมแบบ ยังไม่ค่อยเซียนมอไซค์เท่าไหร่นะครับบางทีผมก็ไม่ค่อยใช้หรอกไอยกหน้านะ ผมจะใช้แค่แบบบางโค้งที่แบบนึกออกว่ากูต้องใช้อ่ะ <laughs> เออแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้ไงเพราะเราลืมที่เราไปติดเล่นแบบ ไม่กดนะฮะเออก็โอเคก็ผมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาทำอะไรกันก็ ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ